สวัสดีค่ะ หากพูดถึง SAP Ariba Snap นะคะ จะนึกถึง 2 ฝั่งการใช้งานนะคะ ได้แก่ฝั่งของผู้ซื้อและฝั่งของผู้ขายนะคะ โดยในวันนี้นะคะ ไมค์จะพาทุกท่านมารู้จัก Look and Feel และ Graphic User Interface ในฝั่งของผู้ซื้อนะคะ ว่ามีฟีเจอร์การใช้งานอย่างไรบ้างค่ะ กับคุณกมลทิมอ่อนนะคะ Project Manager บริษัท ISS Consulting นะคะ และ SAP Ariba Specialist ค่ะ
สวัสดีครับ ครับ อย่างที่ทราบนะครับ ซอฟต์แวร์ SAP Ariba Snap นะครับ เป็น Cloud Solution ของ SAP นะครับ ช่วยในเรื่องของการทำ transaction ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ เราก็จะเห็นว่าจริงๆ ฟีเจอร์แรกนะครับ ในกรณีที่เป็น Software as a Service นั้นด้วยตัว Ariba Snap เองนะครับ เขาจะเป็นออนไลน์แอปพลิเคชัน หมายความว่านะครับ คุณสามารถใช้ผ่าน mobile นะครับ แล้วก็สามารถทำ transaction ได้ 24/7 นะครับตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์แรกในส่วนของตัว Graphic User Interface นะครับส่วนตัว SAP Ariba Snap นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พอมันเป็นออนไลน์แอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถทำ sourcing หรือ buying นะครับผ่านหน้าจอเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่คล้ายๆกับ Shopping Cart นะครับ คุณก็สามารถออนไลน์ช้อปปิ้งได้ ข้อดีอีกอันหนึ่งนะครับของตัว Graphic User Interface ของ SAP ก็คือเขามีในเรื่องของนะครับการทำ Pre-configuration จะเห็นว่า SAP Ariba Snap นั้นนะครับจะตอบโจทย์ให้กับทุกๆ Business Unit ขององค์กรต่างๆ สิ่งที่ทาง SAP ได้ Best Practice นะครับแล้วก็นำเสนอนะครับให้กับทางลูกค้าที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัว SAP Ariba Snap ก็คือเขามีในเรื่องของ Pre-configuration นะครับตาม Product Category ต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับ Business Unit นั้นๆของทางลูกค้านะครับเพื่อช่วยอะไรเพื่อช่วยให้สามารถ Quick Win ในการ implement ระบบนะครับและใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟีเจอร์ถัดมาก็คือเมื่อไรก็ตามที่เรามีการนะครับ sourcing ผ่านของที่เป็น direct indirect material นะครับมันก็จะมีในส่วนที่เป็นเรื่องของงาน Service ด้วยนะครับ SAP Ariba Snap ก็ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเราสามารถทำเรื่องของฟอร์มนะครับในการใส่ข้อมูลเรื่องของ Service ต่างๆ ก็สามารถเซิร์ฟนะครับในการจ้างบริการในเรื่องของการนะครับใช้งาน Service ได้ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับอย่างที่เห็นนะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบว่านะครับเป็นออนไลน์ช้อปปิ้งข้อดีของ SAP Ariba Snap คือนะครับเขาจะมี 2 ฟีเจอร์หลักๆ ฟีเจอร์แรกก็คือ Catalog by Company นะครับเมื่อเรามีการ award เรื่องของ price list ของบริษัทแล้วนะครับเราสามารถอัปโหลด Catalog นะครับเพื่อใช้ในองค์กรได้ ถัดมาก็คือนะครับอีกอันก็คือเรื่องของตัว Spot เราสามารถนะครับทำตัว Spot Catalog ได้นะครับกรณีที่เราต้องการจะช้อปปิ้งนะครับ outside นะครับของตัว Catalog ของบริษัทนะครับ SAP Ariba ก็จะตอบโจทย์ทั้ง 2 เรื่องนี้ ในรายละเอียดนะครับ SAP Ariba Snap เองก็จะโชว์ detail ของตัวสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็น direct indirect นะครับผ่านตัว Catalog สินค้านะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ product description ต่างๆ size dimension เรื่องของ specification ต่างๆนะครับกรณีนะครับสินค้าต่างๆ มี Specification ที่ต่างกันนะครับ มีเรื่องของการบริหารการจัดส่งต่างๆนะครับ มีเรื่องของ policy ในการทำ return ของนะครับ พวกนี้ก็จะครอบคลุมนะครับ และเป็นนะครับประโยชน์เพื่อช่วยนะครับสำหรับ procurement นะครับในการจัดซื้อนะครับจัดจ้างกับทาง supplier อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พอเราทำเป็นtotal solution แล้วเนี่ยนะครับ ภาพในการ linkage ไปที่ระบบบัญชีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ invoice ต่างๆนะครับเทอมต่างๆ ที่เป็น localization นะครับ ทาง SAP Ariba Snap เองก็ตอบโจทย์กับทุกๆ องค์กรทั่วโลกนะครับ เราก็จะสามารถนะครับ align ไปตามนะครับ localization ของแต่ละประเทศได้ ถัดมาอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นเรื่องของ approval process นะครับ เราจะเห็นว่าในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ละองค์กรก็จะมี policy ในการ approve นะครับ การจัดซื้อจัดจ้างทุกขั้นตอน SAP Ariba Snap เองเนี่ยครับเขาก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันในเรื่องของการ approve นะครับ ก็สามารถนะครับ align เข้ากับ policy ของแต่ละบริษัทได้นะครับ เป็นอย่างดีครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะให้กับ ISS Consulting YouTube Channel นะคะและติดตามอัปเดตเทคโนโลยีของ SAP นะคะผ่านช่องทางด้านล่างนี้นะคะ นึกถึง SAP นึกถึง ISS Consulting นะคะ Partner of Your Success สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ